สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ใบไม้ร่วงเต็มเลยนะคะ สามีกบตัดหญ้าค่ะ อุ้ย ที่จริงในวิดีโอมันสว่างนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันมืดอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็8 โมงเช้าแต่มืดนะคะ ตอนนี้ที่ยุโรปอากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว มันจะมืด มืดเร็ว แล้วก็สว่างเร็ว แต่ความมืดมันก็ยังมีอยู่นะคะ ดูค่ะ 8 โมงที่จริงมันมืดเนาะ แต่ในกล้องของ iPhone มันสว่างค่ะ วันนี้หมอกหนามาก แสดงว่าวันนี้เราจะมีแดดนะคะ อากาศจะอุ่นขึ้น ต้นนี้มันใบมันเหลืองลงตกลงมาสวยๆค่ะ กบก็เลยออกมาเก็บไข่แต่เช้า แต่เช้า8 โมง คือมันมืดนะเนาะ มันก็ออกมาไม่ได้ <laughs> พอไปดูเวลาแล้ว อ้าว มันก็สายแล้วนี่ โอ้ย มันเป็นหมอกผสมฝนค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศ ช่วงนี้ที่ยุโรปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกที่ค่ะ ยิ่งทางช่องของเพื่อนๆที่อยู่แถวสวีเดน แถวฟินแลนด์เขามีแม่คะนิ้งมีหิมงหิมะแล้วนะคะ ไปเก็บไข่กันค่ะ กิจวัตรประจำวันของเรา วันนี้สามีไปพบลูกค้าแต่เช้า นึกว่าตื่นตี 4นะคะ ตื่น6 โมงเช้านึกว่าตื่นตี 4 <laughs> ได้3 ฟองค่ะ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไข่เริ่มเยอะอีกแล้วค่ะ ถ้าทำเค้กน่ะ มันจะหมดเร็วนะคะ แต่พอเราไม่ได้ทำเค้กแค่ไม่กี่วันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเยอะอีกแล้วค่ะ เพราะว่าสามีก็ไม่ได้ช่วยกินเลยนะคะ แดดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ สีสันบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสีน้ำเงิน เราก็จะเห็นหมาตัวหนึ่งมานอนอยู่หน้าบ้าน โอ้ยนอนอยู่หลังบ้านนะคะ เสียงเพื่อนบ้านตัดหญ้า เราก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ 15 องศา แต่ว่าน้องซูซี่จะอากาศดีมากสำหรับน้องเลยค่ะ โอ้ยนอนช่างมีความสุข ตอนนี้น้องก็หูไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยได้ยินเราแล้ว ขนาดมาใกล้ยังไม่ได้ยินเราเลย อ้าย ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศค่ะ วันนี้มีแดด เสียงบางคน เอ๊ะเอ๊ะใส่เรา มาแล้ว มาแล้ว อะไรคะคุณสเปโร่ หืม เจ้าประจำค่ะ เรามาในสวนทีไรก็จะมาทัก นั่น โอ้ย อุ่นไหมลูก อุ่นไหม อุ่นไหม ดูพี่ซูซี่สิ เขานอนมีความสุข ใต้บรรยากาศ พาทุกคนชมบรรยากาศสวนค่ะ ดูดอกดาวเรืองเขาสู้ตายมากเลยนะคะเนี่ย อากาศก็หนาวหนาว แต่ว่าเขาก็ยังเป็นดอกแบบสวยงาม อึบ ดอกใหญ่มากนะคะทุกคน ดอกใหญ่เหมือนบ้านเราอะ ดูสิ แต่กลิ่นไม่ค่อยมีนะคะ ไม่มีเลยแหละ <laughs> อะไรสเปโร่ มันแฉะลูก ใบไม้มันยังไม่แห้งดีเลย หนูไปนอนเกือกนอนกลิ้ง โอ้ย มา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  ขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเร็ว <laughs> ชอบอยู่ในสวน โอ้ย โอ้ย ทำไมมีความสุขจังเลย หืม ครับ ไปก่อนนะ ไอโชว์อีกสักหน่อย ชอบโชว์ วันนี้นะคะ ข้าวเที่ยงของกบก็เป็นข้าวทอดเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าสามีบอกว่าอยากกินนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกสาวก็มาอยู่กับเราด้วย ก็เลยมีเมนูข้าวทอดค่ะ แล้วก็ทำซี่โครงอบซีอิ๊วด้วยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไส้กรอกของคุณสามีค่ะ วันนี้ข้าวหม้ออบสีสวยน่ากินมากค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาเดินย่อยอาหารแล้วนะคะ เขาปลูกน่าจะเป็นข้าวสาลีค่ะ เกิดขึ้นกำลังสวยเชียว ดูทุ่งข้าวสาลีตอนนี้ก็ปลูกมันก็มีแต่ดินโล่งไปเลยค่ะ เขาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ พาดูรอบๆ นู่นค่ะบ้านเรา เดินมาแป๊บเดียว มาค่ะ เรามาคุยกันถึงเรื่องที่ กบไปทำกับข้าวให้เพื่อนคุณสามีนะคะ เดี๋ยวเดินไปจนถึงปลายทางตรงนู้นด้วย แล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะ คืออาหารที่กบถามเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่าอาหารแบบไหนที่ฝรั่งเขาจะชอบที่สุดนะคะ คือทายไม่ถูกเลยค่ะ สามีกบนะบอกว่าสาคูไส้หมูเขาน่าจะกินไม่เยอะ เพราะว่ามันจะดูแปลกๆ มันจะดูหนึบๆ อย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่มีน้ำจิ้มนะคะ กบก็ทำไปทั้งสองสีเลยนะคะ ทีนี้เกินคาดผิดคาดค่ะ สาคูไส้หมูหมดค่ะทุกคน แล้วก็ข้าวทอด ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าข้าวทอดเนี่ยจะเหลือกลับบ้านมาสามก้อน สามีกบน่ะบอกว่าถ้ามันเหลือมาเยอะ เขาก็จะกินนะคะ <laughs> ทีนี้พอเขาเห็นมันเหลือมาสามก้อน เขาก็ตกใจนะคะว่า ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะกินเผ็ดกัน คือเขาก็ขอซอสพริกศรีราชาเพิ่มด้วยนะคะ คือเอาไปจิ้มนะคะ จะมีอยู่คุณลุงคนหนึ่งนะคะ แกน่าจะกินเผ็ดกว่าเพื่อนๆ แกขอแล้วขออีก ขอแล้วขออีกค่ะ ไอซอสพริกศรีราชาเอาไปจิ้มกับข้าวทอดของกบนะคะ กบก็ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนตัวของเขานะคะ แต่ว่าเดินเข้าไปนี่สวย ห้องรับแขกแล้วก็โต๊ะกับข้าวเขาจัดไว้สวยมากค่ะ ตอนที่กบเดินถือของไปเนี่ย กบก็ไม่กล้าถ่ายรูปนะคะ คลิปก่อนนู่น กบถ่ายมาให้ดูนิดนึงเนาะ เพราะว่ากบก็สนิทกับเจ้าของบ้านนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เราไม่ได้สนิทนะคะ กบก็เลยไม่กล้าถ่าย เราก็ทำงานอยู่เฉพาะในครัว แล้วรูปอาหารบางรูปกบก็ไม่ได้ถ่ายค่ะทุกคน เพราะว่าคุณสามีน่ะเขาเสิร์ฟเร็วค่ะ กบก็จัดอย่างพวกติ่มซำ กบก็จัดอย่างสวยเลย แล้วก็จัดด้วยความรวดเร็ว สามีกบก็ยกใส่ทีเดียวใส่เข้าไปในถาดนะคะ ใส่ใส่แล้วก็ยกเอาหันกลับมาไม่เหลือแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีรูปค่ะทุกคน ขนมหวานก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ คือจนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนที่กินก็กินเร็วมากนะคะ แล้วก็กบก็ไม่ได้เอากลับมานะคะ พวกไก่ พวกกับข้าวที่เหลือ น่าจะเหลืออยู่ประมาณหม้อเล็กๆ อยู่หม้อหนึ่งค่ะ พวกแกง กบทำแกงอะไรนะ แกงมัสมั่น นั่นแหละ <laughs> ทำจนลืมแล้วค่ะ เพราะว่ามันหลายเมนูเนาะ แล้วก็เขาก็บอกว่าขอทัพเปอร์แวร์ เขาจะห่อกัน ไอเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะห่อเนาะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอะกบกลับบ้านก่อนไงคะ กบก็ไม่รู้ว่าเขากินจบกันแล้วเป็นยังไง แต่ว่ารอบนี้คือเจ้าของบ้านน่ะเขาไม่ค่อยมีของที่แบบของที่เป็นทัพเปอร์แวร์หรือว่าถ้วยจานชามเขาก็มีเยอะนะคะ นั่นแหละเขาก็เลยถามจากเรา <laughs> เขาจะห่อขนม ห่อคุกกี้ ห่อกับข้าว เอาไปกินที่บ้านนะคะทุกคน อุ้ย กบเห็นต้นเดซี่ค่ะทุกคน สวยจังเลยอะ่ะ เกิดเต็มเลยกับทุ่งคาโนล่า ดูค่ะ กอใหญ่มาก สวยจังเลยอะ่ะ ทำไมกล้องกบมันไม่ค่อยแพลนเท่าไหร่ <laughs> นี่อีกกอหนึ่งค่ะ สวยจังเลยอะ่ะ คาโนล่านี่เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ พอได้แสงแดดก็เริ่มสวยงามแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องรอให้เขาแดด เอ้ย ไม่ใช่ดอกเขาเยอะๆก่อนค่อยออกมาถ่ายรูปกัน อุ้ย มันเป็นสีขาวค่ะ กับสีเหลืองผสมกัน สีม่วงอ่อนๆด้วย สวยมากเลยค่ะ มองด้วยตาเปล่านี่สวย สวยกว่าในรูปนะคะ สวยจังเลยอะ่ะ หอมอ่อนๆด้วย แล้วเรื่องที่พีคที่สุดก็มีด้วยนะคะทุกอย่างมันก็คงจะไม่ perfect ไปหมดทุกอย่างนะคะทุกคน เรื่องที่พีคก็คือ อาหารทุกอย่างที่กบทำในแต่ละวันภายใน1สัปดาห์นะคะ ทุกคนที่เห็นในวิดีโอนั้นก็คือกบทำวันละ1เมนู2เมนูไปเรื่อยๆ เมนูไหนที่เราสามารถเอาไปใส่ช่องฟรีซแล้วก็เอาออกมาทำการทอดหรือว่านึ่งได้ มันจะทำให้เรารวดเร็วขึ้นทำอาหารรวดเร็วขึ้นนั่นแหละค่ะ กบก็ทำก่อนเลย ส่วนอาหารที่เป็นพวก apéro พวกขนมปังอะไรอีกอันนึงข้าวทอดเนี่ยมันต้องทำให้ร้อนๆแล้วก็กินเลย กบก็จะทำในวันสุดท้าย ขนมเค้กก็ทำก่อนคืนนึงแล้วก็เอาแช่ตู้เย็น ทุกอย่างมันจะต้องมีการวางแผนนะคะ ทีนี้กบก็กลัวว่าไปถึงที่นู่น เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขามีเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าเขามีหม้อนึ่งหรือไม่ อันนี้ไม่รู้เลยนะคะ กบก็เตรียมหม้อนึ่งของกบไป ซึงนึ่งนะคะ ซึงนึ่งติ่มซำกบกะว่าจะเอาพวกติ่มซำเนี่ยใส่ในซึงเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปอุ่นที่นู่น ทีนี้ให้สามีหาแก๊สค่ะ แก๊สไม่มี <laughs> แก๊สหมด แก๊สกระป๋องหมด ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ก็ถือไปอย่างนี้แหละ เพราะว่าของมันก็อุ่นเสร็จแล้ว เอาเข้าไมโครเวฟก็ได้ ถ้าเขาไม่มีเตาแก๊สค่ะ จริงๆ <laughs> เขาไม่ได้ใช้เตาแก๊สค่ะ เขาใช้เตาที่มันเป็นระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็ไอ้ที่เป็นเครื่องครัวทุกอย่างมันเป็นระบบเก่าหมดเลยค่ะ ไมโครเวฟก็เป็นระบบเก่าลงไปอีก สามีกบยังเปิดไม่เป็นเลยนะคะ <laughs> ใช้ระบบหมุนระบบอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สุดท้ายเราก็เอาของทุกอย่างเข้าไมโครเวฟนึ่งไม่ใช่สิ อุ่นไป อุ่นไปเสิร์ฟไป อุ่นไปเสิร์ฟไปนะคะทำไมกบถึงบอกว่าพีคที่สุดนั่นเหรอคะเพราะว่าดีที่ว่าอาหารของกบน่ะ กบเอาออกมาจากตู้เย็นช่องฟรีซในบ้านทั้งหมดแล้ว แล้วกบก็นึ่งทั้งหมดที่บ้านเลยนะคะ นึ่งไปทุกอย่าง เสร็จแล้วไปถึงบ้านเขา เขาไม่มีหม้อนึ่งไงคะ <laughs> แล้วเราที่จริงเนี่ยเราเอาหม้อนึ่งของเราไปค่ะทุกคน แต่ไอ้หม้อนึ่งอ่ะ มันดันทำทุกเมนูที่บ้านน่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่พอมันไปถึงบ้านเขา มันไม่ทำงานค่ะ มันเสีย <laughs> เสียเลย เสียบไปสามเต้านะคะ เสียบไปทุกที่เลยสองสามจุดในบ้าน นึกว่าไฟมันไม่เข้าก็ย้ายไปเนาะเสียบไปสุดท้าย เครื่องพังค่ะ เครื่องพัง แต่ว่าเราโชคดีที่ว่าอาหารเรานึ่งเสร็จแล้วไงคะ เราก็เลยเอาอาหารทุกอย่างเข้าไมโครเวฟค่ะ คืออาหารมันก็จะดูพวกติ่มซำน่ะ ถ้าเข้าไมโครเวฟหรือว่าซาลาเปาอ่ะกบว่ามันจะทำให้เนื้อแป้งนะมันแข็งค่ะ ถ้าเรานึ่งเลยอ่ะ4 นาที5 นาทีเนี่ย มันก็นิ่ม มันก็จะน่าทานกว่า แต่ว่าเขาไม่ได้คิดมากหรอกค่ะ ขอแค่ให้มันร้อน แล้วก็รสชาติมันดีนะคะ ก็โอเคค่ะ ทุกคนก็ถือว่าผ่านพอกลับมาบ้าน <laughs> กบต้องไปหาหม้อนึ่งใหม่ค่ะทุกคนโอ้ยแล้วหม้อนึ่งที่นี่แพงมากด้วยนะคะโอ้ยบ้านกบน่ะไม่ได้ใช้เตาแก๊ส กบก็เลยซื้อพวกหม้อนึ่งที่มันเป็นเหมือนบ้านเราไม่ได้ ที่จริงกบก็ซื้อมาจากร้านไทยแล้วแหละ แต่ว่ากบจะเอาไว้ใช้หน้าร้อน แล้วก็ใช้กับแก๊สกระป๋อง เอาไว้ใช้ในสวนนะคะ อาหารไทย แต่ถ้าเป็นเคลื่อนที่แบบนี้กบก็จะใช้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ดีกว่าค่ะ ใช้ไฟฟ้าดีกว่า มันจะได้เสียบแล้วก็ที่ไหนก็ได้เนาะนั่นแหละค่ะ ก็ไม่เคยทำติ่มซำมาก่อนนะคะ เคยแต่ซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นกิน วันนี้ก็เลยมาลองมาเรียนรู้แล้วก็พอดีได้จากหนังสือของครูเชฟนั่นแหละค่ะ ก็เลยลองทำดู ก็ออกมาตัวเองยังชอบเลยค่ะ แป้งแบบแป้งนุ่มเนียนสวยมากยิ่งซาลาเปานี่แบบกบชอบแป้งเขามากเลยค่ะ ตอนนี้กบพาทุกคนมาถึงที่เขาปลูกมันสำปะหลังค่ะทุกคนเดี๋ยวกบพาดูนะคะ โอ้โห เยอะมาก มีใครเคยเห็นต้นมันสำปะหลัง <laughs> กบพูดผิดตลอดเลย มันฝรั่ง <laughs> นี่ค่ะ ใบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบหยักๆ ต้นเขาอวบๆเหมือนต้นมะเขือเทศเลยค่ะ ข้างล่างอ่ะมันก็จะมีหัว ตายยากมากเลยค่ะ ปลูกในกระถางกบดึงแล้วดึงอีกยังไม่ยอมจะตายเลยนะคะ เกิดอยู่นั่นแหละนี่นะคะ กบก็จะเดินอยู่ในถนนอีกเส้นหนึ่งค่ะ ดูมันจะลึกลงไปอีกสำหรับรถบรรทุกทำไร่ทำนาเขาอุ้ยรถทำนาเขาวิ่งค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยไม่รู้กี่ไร่นะคะเนี่ยคาโนล่าเนี่ย ต้องให้อากาศร้อนๆดูสิแต่ว่ามาเจออากาศหนาวซะงั้นเอาเดี๋ยวก่อนค่ะก็จะปรับให้มันต่ำๆมีกบอยู่คนเดียวนะคะเนี่ย เดินมา วันนี้ก็เขาก็อยู่ในบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันแรกเนาะที่มีแดด คนก็จะอยู่ในบ้านหรือไม่ก็ออกไปตลาดกันค่ะกบถ่ายมุมนี้แล้วกันทุกคนก็จะได้เห็นข้างหลังภาพกบจะได้สวยๆ ลูกสาวก็ไปตลาดไปซื้อของที่จะไปกินที่อพาร์ตเมนต์1อาทิตย์นี้นะคะ ลูกสาวก็อยากกินข้าวทอดที่เราทำให้เพื่อนคุณสามีกิน แล้วก็คุณสามีก็บอกว่าติดใจ ก็อยากจะกิน เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้กินนะคะ <laughs> แล้วก็มีข้าวที่เราหุงไปแล้วมันเหลือ เราก็เลยเอาข้าวตัวนั้นแหละมาทำเป็นข้าวทอดกินนะคะ ส่วนไส้กรอกเนี่ยสามีกบชอบอยู่แล้ว ไม่มีอะไรก็ขอให้มีไส้กรอกก็อยู่ได้นะคะ สามีกบ แล้วก็กบก็ทำการลาบเห็ดด้วยแหละค่ะ แต่กบไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะคะว่ากบทำยังไง มันเป็นเห็ดที่กบบอกว่าเป็นเห็ดมันเห็ดตีนไก่ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่แหละค่ะ ที่กบบอกว่ากบจะเอาไว้ทำลาบนะคะ พอมาดูแล้วมันไม่ใช่เห็ดหนังไก่นะคะ มันเป็นเห็ดกบร้อน <laughs> กบร้อนหัวล้าน มันเป็นเห็ดตีนแกะค่ะ มันไม่ใช่เห็ดหนังไก่ มันเป็นเห็ดตีนแกะนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับฟองน้ำที่เบาๆ แล้วก็เวลาโดนน้ำมันก็ไม่ซับน้ำนะคะ เหมือนใบบัวมันจะกลิ้งอย่างนั้น มันไม่โดนน้ำนั่นแหละค่ะ กบก็เอาไปลาบ อร่อยดีมากๆ เพิ่งรู้ว่าเห็ดชนิดนี้มันอร่อยนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษกบไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร เพราะกบเห็นที่ข้างกล่องมันเขียนว่าภาษาฝรั่งเศสว่า pied de mouton mouton ก็คือแกะ pied ก็คือตีนนะคะ ก็คือเห็ดตีนแกะนั่นแหละ อร่อยค่ะ อร่อยพอเราเอามาต้มสัก20นาทีเนาะ แล้วก็เอามาใส่เครื่องลาบ มันก็จะแห้งๆแบบอร่อยนะคะ ชอบตรงที่มันแห้งมันไม่แฉะ อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวกบจะไปซื้ออีก เห็ดบางตัวก็เอาไปปั่น เอาไปทำเป็นเชื้อในสวนเราค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยในสวนเรามีเห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดผึ้งพวกนี้เกิดอยู่ค่ะ แต่เห็ดผึ้งหวานใหญ่ไม่มี เราก็มีต้นโอ๊กอยู่แต่เราไม่มีเชื้อเห็ด คิดว่าจะเอาเห็ดพวกนี้แหละค่ะ <laughs> เอาไปลองไว้ดู ตอนนี้ก็ไม่กวาดสวนให้ใบไม้มันขึ้น เผื่อว่ามันจะทำให้ดินชุ่มชื้นมีปุ๋ยให้กับเห็ดนะคะ <laughs> ตอนแรกกบว่าจะไปด้านหลังรู้สึกว่าดินมันแฉะมาก ทางมันแฉะมากเราไม่ไปดีกว่าค่ะ เราเดินกลับกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้นี้น้องซูซี่ก็มารออยู่ในบ้าน น้องเขาไม่ไปไหนนะคะ เดี๋ยวกบเอาขนมให้น้องกินก่อนนะคะ แล้วก็กบจะไปรีดผ้าด้วยค่ะทุกคน ผ้านี้เยอะเลยคุณสามีซักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กบนี่จะเป็นคนรีดผ้าส่วนสามีกบก็เขาก็ตัดหญ้าตัดต้นไม้ค่ะ เราก็เลยจะแบ่งหน้าที่กันทำกันนะคะในวันนี้ การทำอาหารครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยกบก็ไม่สามารถเดาได้ว่าใครจะชอบอะไรนะคะ ฝรั่งที่นี่เขาก็จะกินอาหารแค่ถ้าเป็นกับข้าวก็คือจานเดียว เขาก็จะสั่งมาเลยว่าเขาอยากกินของว่างตัวนี้แบบนี้ไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนั้น เขาก็จะบอกมา มันก็จะตีวงแคบมาคือเขาไม่ชอบอาหารฝรั่งนั่นแหละค่ะ แต่ก็มาต้องมาถามที่ว่าอาหารไทยมีเมนูอะไรบ้าง แต่เมนูอาหารไทยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรสชาติเผ็ด หรือไม่ก็เราอาจจะบอกว่าหอมอย่างพวกสมุนไพรบางตัวผักบางตัว เราคิดว่าหอม แต่ฝรั่งบางคนเขาก็จะบอกว่ากลิ่นแรงแล้วก็ฉุน มันก็ทำให้กบอะทำอาหารยากขึ้น แล้วก็แต่ละคนก็ไม่ใช่หนุ่มสาวนะคะ เขาก็มีอายุกันทั้งนั้น 50 อัพนะคะทุกคน มันก็เลย <laughs> กบไม่รู้ว่ากบจะทำจินตนาการทำอาหารออกมาแบบไหนนะคะ ก็ขอให้ปีหน้าไม่ต้องบอกกบนะไม่ต้อง <laughs> ปีหน้าไม่ต้องบอกว่าอยากกินอาหารไทยนะ คือเขาทั้งปีน่ะเขากินอาหารฝรั่งอาหารอิตาเลียนอิตาลีอาหารตุรกีคือเขากินมันหากินง่ายอยู่แล้ว เขาก็เลยอยากกินอาหารที่เป็นไทยนะคะ เป็นเอเชียนะคะเป็นเอเชีย อาหารจีนก็มีก็เยอะนั่นแหละค่ะ แต่เขาก็ชอบอาหารไทย มันก็เลยมาตกอยู่ที่กบ <laughs> แต่สามีกบก็ยินดีค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันมานานนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ภารกิจกบก็ยังไม่หมดอ้าวกบเริ่มร้อนละภารกิจของกบก็ยังต้องทำต่ออีกนะคะ คือวันที่ 10 เดือนหน้าเพื่อนคุณสามีเพื่อนสนิทกลุ่มเดิมเลยค่ะ ถึงคราวที่ครอบครัวของเราบ้านของเราจะต้อนรับเพื่อนๆแล้วนะคะ เพราะว่าปกติเนาะเราจะมีกัน meeting กันอย่างนี้ทุกปีเหมือนปีที่แล้วกบก็โอ้ยคนเข้ามาดูเยอะมากเลยคลิปปีที่แล้วตั้ง200,000วิวนะคะ200,000เกือบ300,000วิวเลยนะคะกบก็ทำอาหารปกติของกบนี่แหละค่ะ แต่กบก็ไม่รู้ว่าทำไมทุกคนถึงชอบดูนะคะ อันนั้นก็ทำนางเล็ดกบจำได้เลย แต่ปีนี้กบไม่มีขนมนางเล็ดนะคะ เพราะว่าไม่มีแดดให้ตากไอ้นี่เลย ตากข้าวเหนียวเลย เดี๋ยวไม่แน่ อาจจะเอาเข้าเครื่องอบนะคะ แล้วก็ เมนูยังนึกไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะเอาเมนูอะไรในวันที่ 10 นี้นะคะ อย่างที่บอกเหมือนเดิมก็คือมันยากตรงที่มีหนึ่งคนที่เขาแพ้กลูเตน กบจะต้องหาวิธีหาอาหารหาสูตรเมนูที่ทุกคนจะกินร่วมกันได้นะคะ ส่วนคนอื่นๆก็ เขาเคยกินแกงเขียวหวานแล้ว แกงกะหรี่แล้ว แกงที่เป็นสีแดงแล้ว ผัดก็กินแล้ว คือเขากินกันหมดแล้ว กบก็ลาบก็กินแล้ว กบก็ไม่รู้ว่าก็จะทำอะไรให้กินนะคะ แต่สามีกบนะบอกว่าให้ทำข้าวทอดอีก <laughs> สามีกบบอกให้ทำข้าวทอดอีกแล้ว เพราะว่าเพื่อนกลุ่มนี้ยังไม่เคยกินข้าวทอด นั่นแหละค่ะ กบก็โอเค เดี๋ยวฉันทำให้ข้าวทอด อุ๊ย อันนี้มันผักอะไรเนี่ย อู้ แดนดีไลออนกอเบลเลอร์เลยค่ะ กอใหญ่มาก ต้นฟันสิงโตค่ะ นั่นเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน ภารกิจยังไม่สิ้นสุดนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ตอนแรกกบก็บอกว่ากบไม่ค่อยจะมีพลังมี power หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรแล้วนะคะ เพราะมันหมดไฟเนาะ แต่ก็ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณจากทุกๆคนนะคะ ที่ยัง เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาบอกว่าให้ทำคลิปบ่อยๆ แล้วก็อยากเห็นวิดีโอของกบอยู่นะคะ ให้กบรักษาช่องด้วยนะคะ คุณพัชชา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของกบค่ะ แม่บ้านเบลเยียม Life in Belgium นะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูกบเดินกลับบ้านแล้วนะคะ โรงงานค่ะ โรงงานบ้านน้องซูซี่ <laughs> ตอนนี้กบก็เดินจนมาถึงปากทางแล้วนะคะ กองโตๆตรงนั้นที่เป็นภูเขานั่นนะคะ สูงน่าจะประมาณ 2 เมตรนะคะทุกคน นั่นคือกองเบทาฟนะคะ มันจะเป็นหัวคล้ายๆกับมันบ้านเรานั่นนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาเอาไปทำน้ำตาลค่ะ มันจะหวาน กองเบลเลอร์เลย ยาวมาก เดี๋ยวเขาก็มาเก็บแล้วค่ะ เราก็เดินกลับบ้านเรานะคะ ดูป้าย 50 กิโลเมตร ขับได้ 50 นะคะ